มาเริ่มจากของที่วิลเลจกันต่อ หิวข้าวมาก อันนี้ก็วิลเลจนะ ประมาณ14โครนหรือว่า14แสน อุ้ย เหนื่อย เริ่มจาก เอาของที่ทำกับข้าวกินออกไปก่อนมะละกอมะละกอ
Ja, det var mye frukt og grønnsaker og
หรือเราก็มา ปาปริก้ามาโลละ19ก็เลยซื้อแดงกับ เขียวมา แดงกับเขียวมาอย่างละ3ลูกเอาไปไว้ทำกับข้าวแล้วก็พริก มาโลละ19เนาะแล้วก็อันนี้ ถุงละ10แล้วก็อะไรอีกล่ะ ถั่วงอกแพ็คละ14 15จำไม่ได้ แล้วก็ขิงกิโลละ70มั้งจำไม่ได้แล้ว ประมาณนี้แหละ โอ้ยของเยอะอะ เดี๋ยวจะทำแกงส้มดีวะแกงส้มอันนี้ดีกว่าไหม แครอทก็ลืมซื้อโอ้ย ไอโอปอ โอปอ เอาถุงไปไว้เวลาซื้อของก็ ถ้าไม่ลืมก็จะชอบเอาถุงไปติดมือจะได้ไม่ ลดโลกร้อนแล้วก็จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค่าถุงเนาะ ใบละตั้ง2โครนไปซื้อของวิลเลจทีนึงนี่หลายโครนเลย มะพร้าวกระป๋อง10กว่าโครนนะคะข้างล่างก็ มีแล้ว3อัน3กระป๋อง พี่คิดซื้อเพิ่มอีก2กระป๋อง จัดยังไงกันนี่ โอ้ย เอาไหนโอ้ยข้างนอกเลย
Och Finder.
อ้าวยังไม่หมดนี่
Va?
แต่แท้อีกจะหลุดมาจากช็อปเอ็นทิว
Jaha. Vad fan var det alla på bordet?
ซอสพริกยัง ไม่หมดซื้อมาอีกแล้วทำไมวะลืมดูของก่อนไปซื้อของ อะไรอ้วน
Ja.
จะให้ดูจากที่วิลเลจร้านฝรั่งเขามีของไทยขายอะไรบ้าง ก็คือแม็กกี้ ขาดไม่ได้ อันนี้ใกล้จะหมดละน้ำมันอะไรวะ olive oil เรียกว่าอะไรมะกอกน้ำมันมะกอก วันนั้นแก้หมด ซื้อยี่ห้อนี้ถูกที่สุดแล้วก็ขาดไม่ได้ก็พวกนี้ ซอส อึบอึบอึบ เก็บของก่อนเด้อ ของเยอะมากเลย เกิดเป็นผู้หญิงนี่ เยอะจริงๆแล้วก็นมข้นหวานกะนมผง ไว้ทำขนม แล้วก็ได้โชยุมา แล้วก็ข้าวเกรียบไก่ทอด น่าจะทอดวันนี้นะ อันหนึ่ง ไม่ได้ทอดของทอดนานแล้วเพราะว่า ทำหอมเจียวกระเทียมเจียวด้วย ไม่ได้ทอดนานเพราะว่า งดน้ำมัน แต่คราวนี้อยากกิน แล้วก็มีเส้นหมี่ พวกก๋วยเตี๋ยวราดก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ราดหน้าพูดผิดอะไรวะผัดไทย 14 โครนนะวิลลิช เดี๋ยวซอสอันนี้ให้พี่คิดชิม พี่คิดมันบอกมันชอบซอสอันนี้ ไม่รู้ว่ามันจะชอบ ยี่ห้อนี้ไหม เพราะว่า เราไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร เขาเขียนว่ายาทาเล็บ 15 โครนอะ ไม่รู้ว่า 15 โครนจริงๆหรือเปล่า ลืมไปดูเบสิต ได้ สีอะไรบ้างไม่รู้ ค่อยรีวิวเนาะ แล้วก็สำลี เช็ดหน้ายี่ห้อ ตอนแรกใช้แบบอีโก้ที่แบบ ธรรมชาติอะ แล้วนี่มันเห็นถูกดีก็เลยใช้นี้แหละ ประหยัดไปตั้ง3โครน แล้วก็โรลออน กว่าจะใช้หมดเป็นปีเป็นชาติ มาอยู่นี่มัน ไม่ค่อยมีกลิ่นตัว เอาถุงเก็บไป นี่แหละเวลาไปวิลลิชอบพกถุงนี้ไปด้วย ถ้าไม่ลืมนะ บางทีก็พกไปด้วยแล้วเสือกลืมในรถ แล้วก็ซื้ออันนี้ไปด้วยลืม เสื้อโปรทิสหรือมันเทศบ้านเรา แต่ก่อนมีติดไว้สองสามแต่ตอนนี้ไม่มี ที่จะวางค่ะ เดี๋ยวไปทำ ส้มตำทำอะไรกินก่อนหิวข้าวแล้วอะ ถ้าขี้เกียจรอก็คง ถ้าขี้เกียจตำ คนหิวไม่ไหว ก็คงต้มมาม่ากินไป แป๊บเดียวเวฟเอา ไปหากับข้าวก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย